ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราจะต้องศึกษาแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ของนักการศึกษา นักวิชาการที่ท่านได้คิดค้นไว้ในอดีต มีคำกล่าวของขงจื๊อนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ชาวจีน ท่านได้บอกไว้ว่า Study the past if you want to intuit the future จงศึกษาอดีตหากคุณต้องการอยากรู้อนาคต และนี่คงเป็นเหตุผลที่วันนี้พวกเราจะต้องมาพูดถึงเรื่องของทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศการศึกษา เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุวดี อุปินใจ และขอสวัสดีทุกท่านที่รับชมรับฟังในขณะนี้ กระผมนายจิรยุ แสงพิมปา ในวันนี้จะขออนุญาตเป็น moderator นำทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาของทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศการศึกษา ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกันในส่วนของสมาชิกกลุ่มสองของพวกเรานะครับผมไปกันครับ ซึ่งกลุ่มสองของพวกเรานั้นมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สิบแปด ท่าน ประกอบด้วยสุภาพบุรุษ สิบเอ็ด ท่าน และสุภาพสตรี เจ็ด ท่าน ซึ่งมีรายนามและหน้าตาตามนี้นะครับ มาดูในส่วนของ Outline กันนะครับ กลุ่มของพวกเรานั้นได้แบ่งการนำเสนอออกเป็น หก ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลง สอง ทฤษฎีแรงจูงใจ สาม ทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ สี่ ทฤษฎีภาวะผู้นำ ห้า ทฤษฎีการสื่อสาร และบทสรุป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาพบกับทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงของ Kurt Lewin ซึ่งบรรยายโดยตัวผมเอง ไปกันครับ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะสูญพันธุ์ ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปบนโลกใบนี้ได้ จากการที่ผมได้ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงของ Kurt Lewin ผมสามารถสรุปให้ทุกท่านได้ฟังดังนี้นะครับ Kurt Lewin ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลง สาม ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง ขั้นตอนที่เรียกว่าการละลายความเคยชิน หรือการละลายพฤติกรรม unfreezing นะครับ ในขั้นตอนนี้ผู้นิเทศจะต้องใช้แรงกระตุ้นทั้งทางบวกและทางลบในการที่จะเปลี่ยนแปลงผู้รับนิเทศนะครับผม เช่นการเสนอถึงผลประโยชน์ที่ได้รับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือการยกข้อด้อยของผู้รับการนิเทศให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ และขั้นตอนที่สองเรียกว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง transition ในขั้นตอนนี้นะผมก็จะสืบเนื่องจากขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว สิ่งที่ตามมาคือความกังวลมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความกังวลกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เมื่อผู้รับการนิเทศเกิดความกังวลเราจะทำยังไงดี ผู้นิเทศจะต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆนะผม เช่นการวางเฉยนะครับ การให้กำลังใจ การเสริมแรงอะไรต่างๆ แล้วแต่สถานการณ์และความเหมาะสมนะครับผม ตามทัศนะของผู้นิเทศที่จะมองออกนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องแสดงความจริงใจให้กับผู้รับการนิเทศว่าเราอยากจะช่วยเขาจริงๆ ให้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และขั้นตอนที่ สาม เรียกว่าการทำให้คงอยู่ต่อไปหรือว่า refreezing เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วนะผมผู้นิเทศจะต้องทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นคงอยู่ไปได้ อาจจะสร้างเป็นมาตรฐานเลยก็ได้นะผม เช่นการจัดอบรมนะผม หรือว่าการขยายผลต่างๆ ทำเป็นเอกสารเล่มรายงานก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะผม มันไม่ได้หยุดนิ่งนะผม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนะผม มันจะต้องพัฒนากันเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเราทำให้คงอยู่ไปได้สักพักหนึ่ง มันก็จะวนกลับมาในขั้นกระบวนการที่หนึ่งที่เรียกว่า unfreezing อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้คงอยู่ พอคงอยู่ได้สักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ก็จะวนกันแบบนี้เป็นลูปเรื่อยๆนะครับผม และนี่คือทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงของ Kurt Lewin ตามความเข้าใจของกระผมนะครับ